ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 3 มีนาคมนะก็เป็นวันศุกร์ธรรมดาของวันศุกร์ก็จะเป็นฟุตบอลลีกนั่นแหละ แต่ทางแต่ละลีกก็จะเลือกมาคู่หนึ่งนะไว้เอาไว้คืนวันศุกร์เนาะที่เหลือก็จะไปแข่งคืนวันเสาร์วันอาทิตย์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่เล็กๆ เอามาเจอกันนะเลือกคู่เล็กๆมา แต่ว่าวันนี้บุนเดสลีกามาแปลกนะบุนเดสลีกาเลือกคู่ใหญ่มาอยู่ในวันศุกร์เลย วันนี้เป็นคู่ระหว่างดอร์ทมุนด์นะเจอกับทาง อาร์บี ไลป์ซิกนะเล่นกันที่บ้านของดอร์ทมุนด์สนามซิกนัลอิดูนาพาร์คเตะกันเวลา ตีสองครึ่ง เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้างดอร์ทมุนด์เจอกับไลป์ซิกวันนี้นะเล่นกันที่บ้านของดอร์ทมุนด์นะสนามซิกนัลอิดูนาพาร์คหรือว่าชื่อก่อนก็เป็นเวสต์ฟาเลนสเตเดียมนะแล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือ Yellow Wall อันน่าเกรงขามของดอร์ทมุนด์เนาะก็คือสนามของดอร์ทมุนด์เนี่ยเวลากองเชียร์เข้ามานี่จะใส่ชุดสีเหลืองแล้วก็เป็นโอ้โหเป็นสแตนใหญ่นะก็เขาเรียกว่า Yellow Wall นะชุดสีเหลืองทั้งสแตนเลยค่อนข้างสวยเลยสำหรับสนามของดอร์ทมุนด์เนาะวันนี้ที่ดอร์ทมุนด์อุณหภูมิ 6 องศาก็ไม่มีปัญหาเรื่องสภาพอากาศนะอากาศก็เย็นๆแล้วก็ไม่มีฝนเข้ามากวนใจเดี๋ยวมาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้สูสีกันนะ 6 ครั้งหลังสุดนี่เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ชนะไป 3 แล้วก็ อาร์บี ไลป์ซิกชนะไป 3 นะแต่น่าสนใจ 3 ครั้งที่ อาร์บี ไลป์ซิกชนะนี่คือ 3 ครั้งหลังสุดที่เจอกันนะปี 2021-2022 เรียกว่า 3 นัดหลังสุดเนี่ย อาร์บี ไลป์ซิกเจอกับดอร์ทมุนด์ทีไรเก็บชัยชนะได้หมดเลยนะนัดล่าสุดนี่เก็บไป 3-0 มี 4-1 มี 2-1 แล้วก็มีดอร์ทมุนด์ชนะ 3 นัดก่อนหน้านั้นก็คือดอร์ทมุนด์ชนะ 4-1 3-2 แล้วก็ 3-1 นะคู่นี้เจอกันทีไรยิงกันค่อนข้างเยอะนะ Head to Head ถือว่าสูสีกันแต่ฟอร์มหลังๆนี่ทาง อาร์บี ไลป์ซิกดีกว่านะเจอกัน 3 หนหลังนี่ อาร์บี ไลป์ซิกนี่เก็บชัยชนะได้รวดเลยแล้วก็ยิงไปกี่ประตูเนี่ย3 นัด 9 ประตูนะส่วนดอร์ทมุนด์ยิงไป 2 ประตูก็เป็นสถิติที่ดีของ อาร์บี ไลป์ซิกนะเวลาเจอกับดอร์ทมุนด์นะไม่ว่าบ้านใครนะไม่ว่าบ้าน อาร์บี ไลป์ซิกหรือบ้านดอร์ทมุนด์นะ อาร์บี ไลป์ซิกเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยนะใน 3 นัดหลังสุด Head to Head 6 นัดหลังสุดผัดกันชนะไปคนละ 3 นะมาดูตารางคะแนนกันหน่อยตารางคะแนนไม่ได้ดูบอลเยอรมันนานนะก็นึกว่าบาเยิร์นป่านนี้ทิ้งอันดับ 2 ห่างไปสุดกู่แล้วเนาะแต่ไม่ใช่นะพอมาดูก็ตกใจเหมือนกันไม่ได้ดูบอลเยอรมันนานจริงนะก็ไปวุ่นอยู่แต่กับบอลอังกฤษนะตอนนี้บาเยิร์นอยู่ที่1 46 ดอร์ทมุนด์อยู่ที่ 2 แต้มเท่ากันเป๊ะเลยนะ46 แต้มนะส่วนทาง อาร์บี ไลป์ซิกนี่อยู่ที่ 4 นะมี 42 แต้มจาก 22 นัดทางเยอรมันเนี่ยมันจะมีแค่ 18 ทีมนะ18 ทีมก็จะเล่นแค่ 34 นัดเองตอนนี้แข่งไป 22 แล้วก็เหลืออีกแค่ 12 นัดเองก็จะหมดฤดูกาลนี้นะทีมของทางบุนเดสลีกาก็จะน้อยๆหน่อยนะไม่เหมือน 20 ทีมอย่าง ทางสเปนทางฝั่งอังกฤษนี่ 20 ทีมเนาะเยอรมันนี่มี 18 ทีมเท่านั้นเองอ่ะพูดถึงคะแนนกันหน่อยคะแนน 46 แต้มจ่าฝูงนี่ไม่ได้ชัวร์เลยนะมีลุ้นแชมป์ถึงนี่เลยนะไฟบวกนี่ก็มีลุ้นแชมป์นะไฟบวกนี่ตามจ่าฝูงแค่ 5 แต้มเองนะพลิกผัน 2 นัดเองก็ อาจจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงในตารางอันดับก็ได้นะดอร์ทมุนด์ก็มีลุ้นแชมป์เลยนะทางอาร์บีไลป์ซิกก็ไม่ถือว่าหลุดโซนนะอาร์บีไลป์ซิกก็ 42 แต้มตามจ่าฝูงแค่ 4 แต้มเท่านั้นยูนิโอนเบอร์ลินที่มาแรงๆก็ 43 แต้มนะก็ไม่ห่างนะเผลอๆนี่ได้ลุ้นไปยันไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเลยนะ 38 แต้มแต่ทางบวกนี่ไกลไปหน่อยเนาะก็ 33 แต้มก็ไม่น่าจะได้ลุ้นนะก็ 1 2 3 4 5 6 นี่มีโอกาสพลิกกันได้หมดอะ พอมาดูตารางคะแนนจริงๆก็สูสีขึ้นมาเยอะเลยนะสำหรับฟุตบอลเยอรมันไม่ใช่มีแค่บาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์นะมีทั้งอาร์บีไลป์ซิกและฤดูกาลนี้มีไฟบวกมีแฟรงก์เฟิร์ตมียูนิโอนเบอร์ลินเข้ามาร่วมแจมนะส่วนทางฝั่งไอ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตอนนี้ตกไปอยู่อันดับที่ 11 เลยนะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกัดบักที่ 10 นะโอ้โซนตกชั้นมีชาวเก้อีกแล้วเนาะชาวเก้ก็เพิ่งขึ้นชั้นมาก็จะตกชั้นอีกแล้วนะก็ไม่ได้ดูนานสำหรับตารางของฟุตบอลเยอรมันนะอ่ะตอนนี้ดอร์ทมุนด์อยู่ที่ 2 แล้วก็อาร์บีไลป์ซิกอยู่ที่ 4 มาดูฟอร์มล่าสุดกัน ฟอร์มล่าสุด 6 แมตช์ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อน 6 แมตช์หลังสุดนี่โอ้โหไอ้นี่แมนซิตี้หรือเปล่าเนี่ย 6 แมตช์หลังสุดนี่ชนะรวดเลยนะไล่ตั้งแต่ชนะไฟบวก 5-1 ชนะโบคุม 2-1 ชนะเบเมน 2-0 ชนะเชลซี 1-0 แล้วก็ชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 4-1 นัดล่าสุดชนะฮอฟเฟนไฮม์ 1-0 โอ้ไม่ได้ดูดอร์ทมุนด์นานนึกว่ากระท่อนกระแท่นนะตอนนี้ดอร์ทมุนด์โอ้โหอย่างแจ่มเลยนะ 6 แมตช์ล่าสุดทั้งฟุตบอลลีกฟุตบอลถ้วยนะโชว์ฟอร์มได้ดีหมดนะเดฟเบโพคาวก็เข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เจอกับเชลซีก็มีโอกาสแนวโน้มว่าจะเข้ารอบนะทางบุนเดสลีกาก็อยู่ที่ 2 ก็ถือว่าฟอร์มพีคสุดเลยนะสำหรับตอนนี้ดอร์ทมุนด์นะส่วนอาร์บีไลป์ซิก 6 แมตช์หลังสุดนี้ก็มีแพ้ชนะสลับกันไปหน่อยนะชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะไล่ตั้งแต่ชนะฮอฟเฟนไฮม์ 3-1 เสมอไลป์ซิก 0-0 มีแพ้ยูนิโอนเบอร์ลิน 2-1 นัดเดียวนะแล้วก็ชนะบวก 3-0 มีเสมอแมนซิในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1-1 แล้วก็นัดล่าสุดก็ชนะไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ 2-1 ก็ดูจากฟอร์มก็ไม่ถึงกับแย่นะชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองแต่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่เก็บชัยชนะไป 6 แมตช์เลยนะทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็บอลลีกบอลถ้วยเนาะทางฝั่งอาร์บีไลป์ซิกนี่เสมอกับแมนซีก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะแล้วก็นัดที่ 2 นี่เดี๋ยวต้องไปเยือนแมนซีนะสำหรับอาร์บีไลป์ซิกนี่คือฟอร์มของทั้ง 2 ทีมมาดูฟอร์มในการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อย โบรุสเซียดอร์ทมุนด์โอ้โหฟอร์มไม่ใช่ดีแต่ 6 แมตช์หลังสุดนะเล่นในบ้าน 6 แมตช์หลังสุดก็ดีเหมือนกันนะชนะ 5 แล้วก็เสมอแค่ 1 ครั้งเท่านั้นเองนะเสมอนู่นเลยนะเสมอแมนซิตี้ในรอบแบ่งกลุ่มเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วแต่หลังจากเดือนตุลาคมปีที่แล้วดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านนี่เก็บชัยชนะได้ 5 นัดรวดเลยส่วน อาร์บี ไลป์ซิกการเป็นทีมเยือนก็ไม่แย่นะชนะ 5 เสมอ 1 ใน 6 แมตช์หลังสุดมีเสมอโคโลน 0-0 เท่านั้นเองนะฟอร์มเกมเยือนถือว่าแจ่มเลยนะสำหรับ อาร์บี ไลป์ซิกนี่ยิงกี่ลูกเนี่ย7 8 9 15 18 ลูกใน 6 นัดนี่เฉลี่ยนัดละ 3 ลูกเลยนะไม่ง่ายนะเฉลี่ยเกมเยือนนัดละ 3 ลูกเฉลี่ยในบ้านนัดละ 3 ลูกนี่ก็ยังพอไหวนะแต่ว่าเฉลี่ยในเกมเยือน 3 ลูกนี่ถือว่าแจ๋วเลยสำหรับ อาร์บี ไลป์ซิกไม่เป็นรองเยอะละสำหรับ อาร์บี ไลป์ซิกในวันนี้มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันหน่อยดูจากตัวเลขก็ดีทั้งคู่นะดอร์ทมุนด์32 เกมนี่ยิงได้ 63 ประตูนะแล้วก็เสียไป 33 ประตูทางฝั่ง อาร์บี ไลป์ซิก 32 เกมเหมือนกันยิงได้ 74 เสีย 38 ค่าเฉลี่ยประตูได้ของ อาร์บี ไลป์ซิกนี่เหนือกว่าทางดอร์ทมุนด์ซะด้วยนะค่าเฉลี่ยของ อาร์บี ไลป์ซิกตอนนี้อยู่ที่ 2.3 ประตูต่อนัดเลยนะส่วนทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่าเฉลี่ยในการยิงได้นี่ 1.97 ประตูไม่ถึง 2 ประตูนะค่าเฉลี่ยในการเสียประตูดอร์ทมุนด์จะดูดีกว่านิดๆนะ 1.03 ประตูต่อนัดส่วนทาง อาร์บี ไลป์ซิก 1.19 ประตูต่อนัดเรียกว่าไม่ค่อยต่างกันเลยนะคู่นี้ทาง อาร์บี ไลป์ซิกเหนือกว่าในเกมลุกนะแต่ทางดอร์ทมุนด์เหนือกว่าในเกมรับแต่ดูรวมๆดีทั้งคู่นะเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกันมาดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนตัวเจ็บตัวแบนของทางฝั่งดอร์ทมุนด์นี่ดูน่าจะมีปัญหาในเกมลุกเลยนะเพราะศูนย์หน้าตัวจริงทั้งคู่เลยนะอเดยิมี่กับมูโกโก้ลงสนามไม่ได้ทั้งคู่แล้วก็มีมาเตอูโมเลลงสนามไม่ได้นะแนวลุกก็ต้องกลับไปใช้น่าจะเป็นเอแลเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะมูโกโก้กับอเดยิมี่ปกติเป็นตัวจริงแหละแต่ก็เจ็บทั้ง2คนเลยนะส่วนทางฝั่งอาร์บี ไลป์ซิกตัวเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะปีเตอร์กูลชี่อับดูเดียโลแล้วก็ดานี่โอโมนะแล้วก็มีคอนราดไลเมอร์โดนแบนนะแล้วก็ครอสมันก็ยังไม่ฟิต 100% ดูจากรายชื่อตัวเจ็บตัวแบนแล้วก็น่าจะพอๆกันนะทางฝั่งดอร์ทมุนด์นี่กลางครบหลังครบแต่หน้าหายเรียบเลยนะแต่ทางฝั่งอาร์บี ไลป์ซิกนี่หาย ตำแหน่งละตัวนะโกตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่งหน้าตัวหนึ่งนะสำหรับทาง อาร์บี ไลป์ซิกแต่ว่าทาง อาร์บี ไลป์ซิกนี่ก็ depth นี่จะกว้างกว่าทางดอร์ทมุนด์ซะด้วยซ้ำนะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวไปดู 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงกันเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะกองหน้ามีปัญหานะวันนี้ก็เล่นเกมลุกไม่ได้เต็มที่นะเลยก็เลยต้องถอยมาใช้แผน 4-4-1-1 นะโกเป็นโกเบลนะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นนิโคลัสซูเล่แล้วก็ชอตลอตเตอร์แบ็กนะทางฝั่งซ้ายเป็นไลเออร์ซันทางฝั่งขวาเป็นวูฟมิดฟิลด์ตรงกลางก็เป็นออสคารยืนคู่กับจูดเบลลิงแฮมนะทางฝั่งซ้ายขึ้นเกมโดยไบโนกิตเต้นนะทางฝั่งขวาเป็นจูเลนแบน ตัวรุกเป็นมาโกรอยหน้าเป้าก็จะเป็นเซบาสเตียนเอลแลยืนโดดเดี่ยวคนเดียวเนาะส่วนทางฝั่งอาร์บีไลป์ซิก 4-2-3-1 นะโกเป็นแบรชวิตนะมือ 2 ลงมาแทนกูราชีเนาะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นวิลลี่โอบานกับยอสโกกวาดิโอนทางฝั่งซ้ายเป็นฮัตเทนเบิร์กทางฝั่งขวาเป็นซิมิกันมิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเป็นไฮดาร่ากับชลาเกอร์นะมิดฟิลด์ตัวรุกนี่น่ากลัวเลยนะ3ตัวนะติโมแวร์เนอร์โซบอสไลแล้วก็เอ็นคุนคูหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นซิลวานี่คือ11ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ปอนะสกอร์สูงต่ำอยู่3ลูกเดี๋ยวจากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมดนี้ไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือน RB Leipzig นะสถิติของดอร์ทมุนด์ตอนนี้ดีไหมโหดจริงนะตอนนี้6แมตช์หลังสุดนี่เก็บชัยชนะได้รวดแล้วก็ตีอันดับขึ้นมาตอนนี้เท่ากับจ่าฝูงทางไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็ถือว่าทางดอร์ทมุนด์นี่ฟอร์มดีแต่ถามว่า RB Leipzig ฟอร์มแย่ไหมก็ไม่แย่นะ6แมตช์หลังสุดนี่หลุดเสมอไป2แพ้ไป1แต่ก็ชนะ3นะแล้วที่น่ากลัวคือฟอร์มการเป็นทีมเยือนนะทีมเยือนของทาง RB Leipzig 6แมตช์หลังสุดนี่ชนะ5เสมอ1เฉลี่ยยิงนัดละ3ลูกเลยเฉลี่ยยิงเกมเยือนค่อนข้างสูงนะผมไม่ค่อยเห็นทีมไหนนะที่การเล่นเป็นทีมเยือนและยิงได้เยอะขนาดนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะที่วันนี้ผมตั้งใจเลือกทาง RB Leipzig คือ Head to Head หลังสุดเนี่ย3แมตช์เนี่ยที่กลางให้ดูเมื่อกี้เนาะ3แมตช์หลังสุดนี่เป็นทาง RB Leipzig ชนะได้หมดนะไม่ว่าเป็นบ้านของดอร์ทมุนด์ไม่ว่าเป็นบ้านของ RB Leipzig ก็ RB Leipzig เก็บชัยชนะได้หมดแล้วก็ดูตัวผู้เล่นค่อนข้างพร้อมกว่านะข้างหน้าของดอร์ทมุนด์ตอนนี้เกมรุกที่ว่าดีๆนะแต่ว่าตอนนี้ทั้งมูโกโก้ทั้งไออเดยิมี่นะลงสนามไม่ได้ทั้งคู่ก็ต้องให้เซบาสเตียนเอแลนะตัวที่กลับมาจากมะเร็งนะก็เล่นเป็นศูนย์หน้าเป้าตัวเดียวแล้วมาโกรอยก็น่าจะโรยลาไปเยอะแล้วล่ะ ตรงกลางถามว่าดีไหมดีกองหลังดีไหมดีนะสำหรับดอร์ทมุนด์แต่ว่าเกมรุกวันนี้น่าจะมีปัญหาเยอะเลยแต่ว่าหลัก2ตัวลงสนามไม่ได้ผิดกับทางอาร์บีไลป์ซิกมีตัวเจ็บตัวแบนก็มีเหมือนกันแต่ว่าดูแล้วน่าจะครบองค์ประชุมมากกว่านะสำหรับตัวในแนวรุกแนวกลางแนวรับของทางอาร์บีไลป์ซิกแนวรุกน่ากลัวนะซิลวาแวร์เนอร์เอ็นคุนคูแล้วก็โซบอสไลน์นะ4ตัวนี้ทำเกมรุกค่อนข้างดีเลยนะอ่ะวันนี้ราคามาปอนะทางเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ต่อปอมุมเสมอนี่น่าจะกว้างที่สุดแหละแล้วก็มีมุมชนะทั้งคู่นะทั้งดอร์ทมุนด์แล้วก็ทั้งอาร์บีไลป์ซิกผมให้ประมาณเปอร์เซ็นต์ประมาณเนี้ยมุมเสมอน่าจะ 40% เลยล่ะน่าจะกว้างที่สุดแล้วก็ทางเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ชนะ 30% นะทางอาร์บีไลป์ซิกทีมเยือนชนะ 30% นะก็น่าจะประมาณนี้นะวันนี้ซื้อ2มุมสบายใจไว้ดีกว่านะมีมุมเสมอไว้ลองอีก1มุมนะวันนี้ทางดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านต่ออยู่ปอนะผมให้เลือกลองไปทาง RB ไลป์ซิกทีมเยือน สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะ ใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนะก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง 3 แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ